ช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิป ลงให้ญาติโยมได้สดับรับฟังกัน ส่วนมากแล้วก็จะ พูดเกี่ยวกับเรื่อง พระเครื่องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่ออีกคนกลุ่มหนึ่งที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง แต่ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นคนที่ ญาติโยมที่ชอบ ฟังธรรมะธัมโม พระเครื่องก็จะเป็นธรรมะธัมโมเช่นกันนะโยม สิ่งใดที่เราพูดแล้ว บรรยายแล้วเป็นประโยชน์ หรือไม่เป็นประโยชน์ล้วนแต่เป็นธรรมะทั้งนั้น แต่จะเป็นธรรมะเรียกว่าเป็นกุศลธรรมหรืออกุศลธรรม อันนี้ก็ว่าอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นเดี๋ยวบางรูปบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นพระสงฆ์แต่ทำไมมา พูดเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง มันไม่ผิดหรือ ถ้าทุกท่านสงสัยอย่างนั้นก็แสดงว่าทุกท่านยังไม่เข้าใจคำว่า ธรรมะคืออะไร ความหมายของธรรมะนั่นก็คือเป็นธรรมชาตินะโยมนะสิ่งใดที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ล้วนแต่เป็นธรรมะทั้งนั้น สิ่งใดที่เราพูดเราประพฤติเราปฏิบัติล้วนเป็นธรรมทั้งนั้น แต่จะเป็นธรรมที่เราเรียกกันว่ากุศลธรรมหรืออกุศลธรรม เราจะต้องไปจำแนก จากผลลัพธ์ของการกระทำเหล่านั้น แล้วมันจะออกมาเป็นผลเลยว่าจะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลนั่นเองเนาะ ดังนั้นในช่วงหลังๆนี้อาตมาชอบพูดเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องโดยส่วนมากนะโยมนะ ต่อไปก็คงจะสลับปรับเปลี่ยนกันนะโยมเนาะ เพราะว่าเราก็ พูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ภาษาอาจจะไม่ชัดเจนเท่าที่ควร แต่จะพยายามให้ดีที่สุดสำหรับญาติโยมผู้สดับรับฟังกันแล้วกันเนาะ เพราะว่ายังไงเหมือนที่ญาติโยมได้รับทราบกันนั่นแหละว่าอาตมาเป็นคนที่ไหน แต่สิ่งที่อาตมาแสดงออกนี่ก็ล้วนแต่แสดงออกจากใจ ไม่มีการกลั่นแกล้ง หรือทำให้ความจริงนั้นผิดเพี้ยน เพียงแต่ว่าภาษามันอาจจะยังไม่ชัดเจน แต่มุ่งเน้น ไปในทางความตั้งใจในการพูดการทำทุกๆอย่างนะโยมนะ ดังนั้นจะผิดจะถูกประการใดนั้นต้องขออภัยจากศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟังด้วย บางครั้งโยมฟังไปฟังมาหลวงพ่อพูดว่ายังไงวะทำไม ฟังค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ดังนั้นก็คือเหมือนที่อาตมาเคยเอ่ยมาหลายๆคลิปแล้วว่า เมื่อก่อนนิยมยิ่งหนักกว่านี้ ตอนฝึกทำใหม่ๆเนี่ยยิ่งหนักกว่านี้โยมเลยโอ้ นิ้วโป้ที่ญาติโยมกดให้มีแต่กดดำอย่างนี้อย่างเดียว บอกว่าเราเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเนาะ พอ มาช่วงหลังๆมา ปรากฏว่า เราแสดงออกซึ่งเจตจำนง เราของเราให้ผู้สดับรับฟังในสดับกันฟังกัน ปรากฏว่านิ้วโป้ที่ดำลงกลับกลายเป็นนิ้วโป้ที่ ยกขึ้น อันนี้ก็คือผลจากการกระทำนั่นเองเนาะดังนั้น คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อาตมาแสดงออกไปนั้นคือ แสดงออกโดยเจตนารมณ์ที่ดีเนาะ จะมีการขัดตกบกพร่องในเรื่องพยัญชนะอักขระบาลีหรือภาษาไทยโดยประการใดนั้นต้องขออภัยจากศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟังไว้ณโอกาสนี้ด้วย ดังนั้นในโอกาสต่อๆไปอาตมาก็คงจะสลับปรับเปลี่ยนกันในการพูด บางครั้งอาจจะพูดบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง พระเครื่อง คุณสมบัติของพระเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยทำไมอาตมาต้องมาพูดเรื่องพระเครื่องเป็นเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวญาติโยม อาจจะไปฟังครูบาอาจารย์อื่นๆมาเนี่ยก็เยอะแยะนะโยมนะแต่ละครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะให้ความคิดนานาต่างๆไปเนาะ ดังนั้นในคลิปนี้อาตมาก็จะไม่ให้ยาวจนเกินไป เพียงแต่ว่ามาเจริญพรบอกกล่าวแก่ศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ ดังนั้นขอเจริญพร